มาดูโซนิก นะครับหกหกชักเก้านะครับผม ชักเก้านะออกตัวให้ดูนะครับฟังเสียงท่อหน่อยครับ ฟังเสียงท่ออีกครับผม โคตรโหดเลยนะครับ เอาออกตัวให้ดูเลยครับ ตั้งหลักก่อนนะครับผม มาอีกรอบนะครับ มาดูกันอีกรอบนะครับเมื่อกี้ออกไม่ดีนะครับผม เดี๋ยวดูรอบๆกันก่อนนะครับผม หกหกชักเก้านะครับผม เอาอีกรอบนะครับ เอาเพื่อนครับ เป็นยังไงครับ เกียร์หลุดมาเลย <laughs> เบรกหลุดมาเลยนะครับ แรงเกินนะครับ ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับผม ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้โหแรงครับ
เมื่อกี้ก็กันสะบัดหลุดด้วยนะครับ
หมดเลยครับ
<laughs> แรงเกินนะครับกันสะบัดหลุดเลย ความรู้สึกเป็นยังไงเป็นยังไงบ้างครับ แรงไหมครับ
แรงครับ
เอามาลองเครื่องไอหัว CB หน่อยครับ มาลองหัว CB หน่อยเอามา มาดู โซนิกหัว CB นะครับผมอันนี้เครื่องหลวมนิดนึงนะครับผมจะควดควนควนใหม่อยู่นะครับ เดี๋ยวนะครับดูรอบๆกันก่อน หัว CB นะครับควรออกนะครับผมจะไปทำใหม่นะครับ เดี๋ยวนะครับ ขอฟังเสียงหน่อยครับ <laughs> เอาใหม่นะครับเอาใหม่นะครับ หัว CB นะครับ หัว CB ยังสู้ หกหกชักเก้าไม่ได้นะครับ <laughs> มาอีกรอบนะครับเมื่อกี้ดับนะครับ ควันนี่ขโมงเลย บิดจำโพดจำโพดอีกรอบนะครับ เอาอีกรอบนะครับ ใส่เกียร์ออกทั้งสองรอบนะครับใส่เกียร์สองออกสองรอบเลยนะครับ เกียร์หนึ่งเอาเบิ้งเกียร์หนึ่งมาน่ะ เกียร์ไหนอ่ะ
เฮ้ยมันคือเผาสองวะ
มาลองอีกรอบนะครับ